ย่าจะใช้ เตาย่างแบบนี้นะคะ เรามา ใส่ลงไปเลยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ ย่างกันเลยค่ะ ค่ะพริกของเราก็ได้แล้วนะคะ แล้วจะเอามาตำรวมกันเลยค่ะใบย่าใส่ตะไคร้ด้วยนะคะทุกคน ใส่รวมไปเลยค่ะ เกลือถึงผงนัวถึงแล้วนะคะทุกอย่าง กลมกล่อมแล้วนะคะ แต่หอมดอกไผ่หรือมากเลยค่ะเนี่ยหอมมากๆเลยค่ะโรยด้วยต้นหอมผักชีนะคะ สวัสดีค่ะพบกับช่อง Myzapa by baiya นะคะ วันนี้ใบย่าจะมาตำน้ำพริกค่ะน้ำพริกปลาแดดเดียวนะคะ ค่ะวัตถุดิบที่ใบย่าจะใช้นะคะมีมะเขือพวงกระเทียมหอมแดงแล้วก็พริกนะคะจะเอาไปย่างก่อนนะคะ ย่าจะใช้ เตาย่างแบบนี้นะคะ เรามา ใส่ลงไปเลยค่ะ แบบนี้เลยนะคะ จะบอกว่าเตาย่างแบบนี้มันย่างนี่มันดีมากๆเลยนะคะเพียงแต่ว่าเราต้องคอยมากลับด้านนะคะถ้าเราไม่กลับด้านมันจะสุกเฉพาะข้างบนนะคะข้างล่างมันจะไม่โดนไฟนะคะเพราะว่าไฟมันจะอยู่แต่ข้างบนนะคะทุกคน โอเคเดี๋ยวเรามาย่างกันเลยนะคะ ย่างกันเลยค่ะ ใช้ประมาณสัก140นะคะ แต่นาทีนี้จะใช้ประมาณสัก5 6สัก10นาทีก็ได้ค่ะ10นาทีแล้วค่ะ10นาทีแล้วมากลับได้นะคะ โอเคค่ะ จะตำใส่ปลาแดดเดียวนะคะปลาแดดเดียวปลานิลนะคะปลานิลนี่ทำเองนะคะ ขามันเด้งออกมาเลยนะคะเดี๋ยวเรามากลับด้านกันนะคะ เนี่ยข้างบนมันก็เริ่มมันนี่แล้วแต่ว่าข้างล่างมันยังไม่ได้โดนไฟนะคะดูเห็นป่ะ โอเคเวฟอีกรอบนะคะ ค่ะพริกของเราก็ได้แล้วนะคะ แล้วจะเอามาตำรวมกันเลยค่ะใบย่าใส่ตะไคร้ด้วยนะคะทุกคน ใส่รวมไปเลยค่ะ ตำเลยนะคะ ใส่เกลือด้วยค่ะ ใบย่าจะไม่ใส่เยอะนะคะเพราะว่า ในปลาแดดเดียวมันก็เค็มอยู่แล้วนะคะใส่แค่นี้ก่อนนะคะ โอเคได้แล้วนะคะเราจะใส่ปลาทอดของเราลงไปเลยนะคะ ปลาแดดเดียวทอดค่ะ ก็ตามค่ะ ค่ะละเอียดแล้วนะคะเราจะปรุงรสด้วย หอมดอกผักอีหลือแห้งนะคะ1ช้อนค่ะแล้วก็ใส่ด้วยผงนัว อุ้ยผงนัวเยอะไป ผงนัวค่ะ แล้วก็ตำให้เข้ากันนะคะ ค่ะเสร็จแล้วนะคะชิมดูรสชาติค่ะ พอแล้วค่ะ เกลือถึงผงนัวถึงแล้วนะคะทุกอย่าง กลมกล่อมแล้วนะคะ แต่หอมดอกไผ่หลึงมากเลยค่ะเนี่ยหอมมากๆเลยค่ะ มาเป็น หอมดอกอีหลึงนี่มาเป็นเอกลักษณ์ของเขาจริงๆเลยนะหอมมากโอเคค่ะเดี๋ยวเราจะตักใส่ถ้วยนะคะ ค่ะทุกอย่างเสียเรียบร้อยแล้วนะคะตักใส่ถ้วยเรียบร้อยแล้วนะคะแต่ว่าออดดาไปนิดนึงนะคะแต่ไม่เป็นไรโรยด้วยต้นหอมผักชีนะคะ ค่ะเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้วค่ะเราจะมากินกับผักก็ตอนนี้เก็บมานานมากแล้วนะคะเก็บมาตั้งแต่ เดือน เมษานะคะแต่เราเก็บไว้ดีไงคะมันยังไม่เน่าค่ะกินได้อยู่ยาเขียวอยู่นะคะ ก็กินกับผักนะคะแล้วก็อันนี้คือ มะเขือยักษ์ค่ะทุกคน มะเขือซื้อต้นมาจาก ตอนนั้นไปเที่ยวโคราชไหมคะ ไปเป็นเกษตรแฟร์ค่ะ เห็นต้นแล้วก็มันมีลูกด้วยนะคะก็เลยซื้อมาลูกนึงเอ้ยไม่ใช่ก็เลยซื้อมาต้นนึงแต่มันติดลูกมาด้วยนะคะทุกคน เห็นว่าลูกมันใหญ่มากแต่ว่าลูกนั้นอ่ะกลับมาปลูกได้ไม่นาน มันไม่ได้กินค่ะทุกคนเพราะว่าหนูขโมยไปกินก่อน หนูขโมยไปกินก่อนแล้วนะคะตอนแรกมาออกดอกเยอะนะคะทุกคนต้นใหญ่ต้นสูงออกดอกเยอะมากเพียงแต่ว่ามันไม่ติดลูกค่ะส่วนใหญ่มันเป็นดอกตัวผู้นะคะมันไม่ใช่ดอกตัวเมียถ้าดอกตัวเมียขั้วมันจะใหญ่กว่ามันจะติดลูกนะคะ มันมีแต่ดอกตัวผู้ ขั้วมันเล็กๆอ่ะขั้วเล็กประมาณขนาดนี้มันลูกมันไม่ติดนะคะมันต้องขั้วใหญ่ๆนะคะถึงจะติดลูกนะคะแต่นี่มันมีได้แค่ลูกเดียวนะคะ ที่เราจะได้กินนะคะ ออกลูกมาให้ลูกหนึ่งที่เราจะได้กินนะคะ baiya เก็บไว้จนแก่นะคะเพราะว่า baiya คิดว่า ไม่แน่ใจว่าข้างในมันมีเม็ดหรือเปล่าถ้ามีเม็ดอ่ะ baiya จะเก็บเม็ดไว้ไปเพาะปลูกใหม่นะคะแต่ว่า เปลือกเนื้อ baiya จะกินก่อนนะคะจะ baiya จะจิ้มกินกับน้ำพริกนะคะทุกคน สวยมากงามมากลูกใหญ่มาก ดูดิลูกใหญ่ไหมคะทุกคนลูกใหญ่นะคะลูกใหญ่จริงๆแต่ไม่แน่ใจว่า มะเขือพันธุ์อะไรนะแต่ว่าลูกมันใหญ่มาก ที่สนใจอ่ะก็เพราะว่าไปเห็นลูกมันใหญ่ดีก็เลยไปซื้อมาต้นหนึ่งมาปลูกนะคะดู ใหญ่มาก ค่ะมากินกับผักแล้วก็มี มะเขือลูกอันนี้มะเขือเปราะนะคะ <laughs> ดู เปรียบเทียบดูมะเขือเปราะกับมะเขือยักษ์ดูดิ ต่างกันมากเลยค่ะทุกคนดู <laughs> โอเค แล้วก็มีไข่เค็มแล้วก็มี ชะอมนะคะที่เราจะมาจิ้มกินกับน้ำพริกนะคะทุกคน บางคนเขาจะใส่อันนี้ก็ได้นะคะเขาจะใส่เขาเรียกว่าอะไรนะ บางคนถ้าชอบกินเปรี้ยวอ่ะจะบีบมะนาวก็ได้นะคะแต่baiyaไม่ชอบกินเปรี้ยวนะคะแล้วก็ไม่ใส่น้ำไม่ผสมน้ำด้วยนะคะชอบกินแบบแห้งๆอะค่ะ ก็เลยไม่ได้ใส่น้ำไม่ได้ผสมน้ำไม่ได้ใส่น้ำปลาไม่ได้ใส่น้ำมะนาวแล้วก็ไม่ได้ใส่น้ำปลาร้าไม่ได้ใส่น้ำอะไรเลยค่ะ เพราะว่าชอบกินแบบแห้งๆ ก็เลย เป็นแบบนี้ค่ะก็เลยกินแบบนี้เลยแห้งๆนะคะ ค่ะพริกของเราบอกเลยนะคะมันเผ็ดนะคะเผ็ดค่ะแต่ว่ามันหอมดอกผักอีหลือมากๆเลยนะคะที่ชอบ น้ำพริกชอบใส่หอมดอกอีหลือเพราะว่ามันหอมมากก็เลยใส่ไปด้วยค่ะ ชอบกินมากๆติดมากเลยนะคะ ค่ะทุกคนเรามาผ่านดูข้างในกันนะคะว่ามันมีเม็ดหรือเปล่านะคะ ถ้ามีเม็ดก็ จะเอาไปปลูกต่อนะคะแต่ไม่แน่ใจว่าไปปลูกต่อแล้วมันจะขึ้นไหมแล้วมันจะออกลูกให้เราหรือเปล่านะคะ อุ้ยทุกคนเหมือนเม็ดไม่แก่เลยอะ เม็ดยังไม่ค่อยเป็นสีน้ำตาล นะคะ เม็ดยังขาวอยู่เลยค่ะทุกคน ดูดิ ไม่แน่ใจว่ามันจะแก่จัดหรือเปล่านะคะดูดิ มันเหมือนมันยังไม่ค่อยแก่ค่ะทุกคนดู แต่จะลองไปเพาะดูนะคะ หน้ากำลังจะเริ่มแก่นะคะทุกคนแต่มันไม่ค่อยมันก็เป็นสีน้ำตาลแล้วล่ะแต่ว่าสีน้ำตาลมันไม่ค่อยเข้มไงคะ โอ้ รูปแบบนี้น่าจะเก็บไว้อีกสักหน่อย ดู โอเคไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดซับให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ